สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องพังโมเบลนะครับ วันนี้ก็พามา on tour นะครับ on tour ตามหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้ก็นะครับ on tour เสร็จแล้วนะครับ เก็บของเข้าของขึ้นรถนะครับบัดตอนนี้ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี แล้วก็ทุกท่านที่รับชมเด้อครับ เด้อครับ ทางนู้นก็เริ่มอิ่มแล้วนะครับแม่แม่ จะขึ้นรถไม่ขึ้นรถนะครับ มาดูกันนะครับ เรียบร้อยครับ มาเลย มาเลยครับ มาเลย มาเร็ว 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 ขึ้นรถเร็ว <laughs> ความลีลาของเขานะครับ อิ่มแล้วนะครับ อิ่มแล้วก็จะลีลาประมาณนี้นะครับ แม่แม่ มาดูนะครับว่าจะขึ้นไหม <laughs> โอเคว่าเหนื่อยแล้วนะครับ เหนื่อยแล้ว หาเร็วขึ้นมาเร็ว มา ขึ้นนะ หาเร็ว อิ่มแล้วนะ อิ่มแล้วนะครับ ขี้เกียจแล้ว ขี้เกียจแล้ว เอา เอา เอาเร็วขึ้นเร็ว ขึ้น ฮึบ <laughs> เอา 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 ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็ว ฮึบ ฮึบ ขึ้นมาเร็ว ขึ้น ดันดากมา จอย ดันดากมา <laughs> อิ่มแล้วนะครับ อิ่มแล้วไม่อยากขึ้นนะพ่อ โอ้ กว่าจะขึ้นรถนะครับ ได้แต่ละครั้งนะครับ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับแม่ๆอิ่มแล้วนะครับโมเบลบอกว่าอิ่มแล้วครับหนูเหนื่อยแล้ว หนูอิ่ม ตัว หนักตัวนะครับ ขึ้นรถยาก นะครับ ขนายน้อยนะครับ ขนายน้อย สำหรับคลิปนี้และนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ รักน้อยๆแต่ขอรักนานๆนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ